การทำเตียงเพื่อรับผู้ป่วยกลับจากห้องผ่าตัด การทำเตียงเพื่อรับผู้ป่วยกลับจากห้องผ่าตัด มีความหมายเช่นเดียวกับการทำเตียงรับผู้ป่วยกลับจากห้องพักฟื้น หรือการทำเตียงรับผู้ป่วยที่ดมยาสลบ และเตียงที่เตรียมไว้สำหรับรับผู้ป่วยกลับจากห้องผ่าตัด ก็สามารถให้รับผู้ป่วยที่กลับจากตรวจพิเศษต่างๆได้ด้วย ก่อนทำเตียงรับผู้ป่วยกลับจากห้องผ่าตัด พยาบาลจะต้องประเมินจากรายงานต่างๆของผู้ป่วยว่า ผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดที่ใด ดมยาสลบหรือไม่ อาการของผู้ป่วยหลังการผ่าตัดควรเป็นอย่างไร เช่น หายใจได้เองหรือไม่ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ หรือต้องให้ออกซิเจนหรือไม่ เพื่อเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เช่น เครื่องดูดเสมหะ อุปกรณ์ออกซิเจน ที่แขวนขวด สารละลาย ชามรูปไต การเตรียมของใช้สำหรับการทำเตียงรับผู้ป่วยกลับจากห้องผ่าตัด นอกจากของใช้สำหรับการทำเตียงที่ไม่มีผู้ป่วยอยู่บนเตียงแล้ว ควรเตรียมผ้าห่มเพิ่มด้วย ขั้นเตรียม หนึ่ง ล้างมือก่อนจัดเตรียมของใช้ สอง เตรียมของใช้ ผ้าปูที่นอน ผ้าคลุมเตียง ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัวหรือผ้าขวางเตียง ผ้าขวางเตียงพร้อมผ้ายาง ปลอกหมอน เสาแขวนขวดสารน้ำ ชามรูปไตพร้อมกระดาษเช็ดปาก ขั้นปฏิบัติ บอกให้ผู้ป่วยทราบ ให้ผู้ป่วยนั่งเก้าอี้ข้างเตียง หลังจากนั้นปฏิบัติเหมือนกับการทำเตียงว่าง หลังจากที่เราดึงผ้ายาง ผ้าขวางเตียง เหน็บชายให้เรียบร้อย พับผ้าห่มที่ซ้อนกันอยู่ โดยพับปลายเตียง เฉียงมาทบกับขอบเตียงอีกข้าง พับด้านบนบริเวณหน้าอกลงมาสมทบ จะเกิดรอยสามเหลี่ยม แล้วพับทบกันไปมา เป็นลักษณะจับจีบ แอบไว้ขอบเตียงด้านหนึ่ง วางชามรูปไต กระดาษเช็ดปากไว้ที่ข้างเตียง ด้านเดียวกับผ้าห่มที่พับทบอยู่ขอบเตียง วางเสาน้ำเกลือไว้ข้างเตียงด้านซ้ายของผู้ป่วย นำอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้แล้วไปทำความสะอาดและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ผ้าเปื้อนปลายเตียงนำไปใส่ตะกร้าส่งซักให้ถูกต้อง ล้างมือให้สะอาดเช็ดให้แห้ง